นมัสการเจ้าปู่
อ่าเจริญพร เตรียมซอง
มื้อนี้วันหวยออกแล้วดิปู่
เออเมื่อ เมื่อตื่นเต้นมันมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
โอ้เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ฝันดีดีไหม
นี่ละหนูว่าจั่งสิล่ะเห็นปู่ส่งมาทางไลน์หนูว่าป๊าดฟังความฝันปู่แล้วคือฝันดีแท้สันดิอยากให้ เอฟซี
เออ
ฟังนำสันดอก
จังว่างวดที่ผ่านมาน่ะมันฝันบ่ดีเลยบ่เว้าดอกแต่ว่าบัดนี้มันคันคืนก่อนเลขออกเนาะฝันดีจังซี่ก็ก็ ก็เลยส่งคลิปให้ บรรดา เอฟ ซี แล้วก็บรรดา YouTube ยกตัวอย่างเช่นบุญนำโชคจังซี่ล่ะล่ะให้ไปฟัง
ค่ะปู่
ก็บ่ได้คิดว่าที่ได้มาออกคลิปโค้งสุดท้ายในมื้อวันประกาศผลดอกย่านมันบ่ทันแล้วแค่ส่งให้ฟังซื่อๆ
โอ้ท่าน ยู เอฟ ซี เพิ่นหยิบจับได้ฮอดบ่ายสองครึ่งพุ่นน่ะปู่
เออเออแม่นเนาะลองเบิ่ง
จ้าหนู หนูฟังความฝันแล้วป๊าดบ่แม่นสิแม่นแล้วบ่แม่นเลขปู่สิถูกสิเข้าอีหลีบ่สันดอก
อ่า อันวันนี้ก็มีแต่ผู้ส่งข้อความมาบอกอันแล้วปูอันปูโอ้ย
อื
จักสิว่าจังไดก็แนวทางก็ให้ตั้งแต่ตองว่ามันอันก็เป็นเรื่องของผู้ซื้อผู้ขายแล้วเนาะ
ม เอ่อ ชุดใดอันเนี่ยพ่อไอ้ปูชุดที่ปูปูปล่อยอ่าชุดแรกนี่คือล่างอย่างเดียวเนาะ
อืม
เด่นวิ่งคือเจ็ดกับแปดจับคู่สี่หางมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดหนึ่งสอง
มันมีเจ็ด แม่น เบิดเขอเปิดเลอมันน่ะอันแต่ศูนย์ฮอดเก้ามันจงมือนั่น
<laughs> ต้องถามว่ามีตัวใดที่เพิ่นว่าอันแน่หันนะปู
โอ้
โอ้ยสู้เขาไหวบ่เฮาสันดอกอันคักอันแน่
จักสิว่าจัง ปู่ก็จักสิว่าไงเอาบัดนี้ปู่สิเว้าความฝันให้ฟังเด้อ
จ้า
เมื่อคืนนี่ปู่ฝันว่าปู่ไปเที่ยวถ้ำถ้ำก็บ่เคยรู้จักดอกไปไปในโพกในป่าเราไปเห็นถ้ำแล้วย่างเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
พอย่างเข้าไปเราเห็นแสงมันส่องออกมาจากในถ้ำ
อืม
ปู่ย่างเข้าไปในถ้ำแล้วบัดนี้ไปเห็นแสงมันสอดออกมาหูหนึ่งแปวหนึ่งปู่แล้วย่างนำแสงไป
โอ้
ปู่ก็เข้าใจเข้าใจว่าผู้ใดมาเปิดไฟสปอตไลท์ยังอยู่นี้เป็นแสงขาวๆนะ
ค่ะสว่างแห้งเลยตีจ้ะปู
โอ้แสง แอล อี ดี ไปแล้วกันแม่นสิว่าปัจจุบันนี้ก็ได้
โอ้
ปู่เลยย่างนำเข้าไปเอามันบ่แม่นไกลๆตัวนี่ย่างเข้าไปตรงวันเลิกแหม
ค่ะค่ะ
ว่าสิย่างกลับไปเรียบบ้าว่าซั่นดอกเลยย่างอีกจักหน่อยกันนะหาเทียมันเห็นว่าแต่เห็นอีหลี
อืมต้น
เป็น
ต้นต่อของแสงอันนี้น่ะบ่ปู
แม่น ไปเห็นแล้วปรากฏว่ามันมีก้อนหินก้อนนึงตั้งอยู่เทิงประมาณสูง ท่วมหัวนิดๆพอยื้อถึงหยิบถึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าป๊าดมันก้อนหินมันเป็นหยังใสใสคักก็แก้วใสใสบ่มีหม่องหม่องเปียกเอาล้วน
ค่ะ
มันนี่มันเป็นแสงนะ ปู่ก็เลยยื้อ ยื้อสุดปลายนิ้วเท้าพุ่นละมือถึงพอดี
ค่ะ
เลยหยิบเอามาว่างไว้ใส่มือกับตากับเบิ้งนอนเบิ้งบ่อินบ่เต็มเบิ้งจ้องลูกตาบ่กระพริบ
อืม
คล้ายๆกับว่ามันเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเป็นน้ำเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเป็นเป็นบ่แม่นทรงกลมล้วนเนี่ยเป็น เป็นซ้ำบักเขียบซ้ำน้อยฝ่ามือนี่แหมซ้ำลูกเปตองนี่แหม
ค่ะค่ะ
มันก้อนหินนะแล้วมันใสแล้วเข้าใจว่าในความฝันน่ะเข้าใจว่าก้อนเพชรกระคักแล้วว่าตันดอก
อืมความรู้สึกในฝันปู่ว่าโอ้เพชรตัวนี้จังสิจะบอกปู่
เข้าใจไปจังซั่นเลยล่ะมันบ่มีแนวเปรีย้บมันใสก็ใสคักก็ใสยิ่งกว่าใสกว่านี้
โอ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมันมันส่องแสงมันเป็นแสงไงแต่ว่าบ่แสบตาเด้
ค่ะค่ะ
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าโอ้ยคันฝันแบบนี้ตื่นยามมื้อเช้ามาเด้ปู่เลยว่าโอ้ยแม่นแล้วว่าซั่นดอก
อืม
แต่เก่านี่คันฝันแบบนี้นี่ บ่มีโชคกับตัวเลขเข้าแล้วเด้อว่าซั่นลัทธิของปู่มันเป็นจังซี่คันฝันว่าได้ สิ่งของที่มันมีแสงวิบวิบวับวับ บ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทองที่หยังก็ตามนะที่มี ที่มีพิเศษเหนือธรรมชาติน่ะนะปู่สิมี
ค่ะ
หนึ่งปู่สิมีโชคลาภสองแนวทางตัวเลขปู่เขาเป็นอันเดียวกันเบิดนั่นล่ะ
อืม แล้วแล้วงวดนี้ปู่ ปู่หยิบจับตัวใดไว้จะปู่แบบมักแห้งก็มูรู้สึกว่าเอ้ย แม่นละงวดนี้มันสิมาตัวนี้ก็คักละอหยังประมาณนี้อะค่ะ
ปู่ก็ย้านปู่หยิบผิดคือกันแต่ว่าตัวตัวปู่มักนะปู่ก็เซ็นเขาไว้ดอกเซ็นลอตเตอรี่คนหูขาประจำบ่มีเงินก็เลยเซ็นเขาไว้ สองชุด
ค่ะ
แปดเจ็ดสองกับห้าเจ็ดสองบ่หลวงพี่เอ่อหลวงปู่ได้เน้นเน้นไปที่เจ็ดสองอ่ะเลขสามตัวมันได้ผลพ่วงมากซื่อๆดอก
แปดเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสองมันเลขท้ายสามตัว
โอ้
แต่ว่ามันนั่นมันบ่มีอยู่ในสามตัวปู่ปล่อยได้ปู่เว้าถึงว่า ก็เจ็ดสองนั่นล่ะปู่เอาหักบ่ได้ตัวกลับคันที่เส้นหลายย่านเขาเจ้าบ่ให้ว่าสิเส้นตัวกลับมันก็บ่มีได้สองเจ็ดนั่นน่ะ
ค่ะค่ะ
มันเบิดตั้งแต่มือพ่ายแผงพุ่นว่าซั่น
เอาเลขแมนยูเลขติดสองมันค่อนข้างมาแรงอยู่จ้ะปูเพราะว่างวดเมื่อ
เอาหนึ่งกับ
ค่ะ
หนึ่งกับสองหนึ่งกับสองต้องมีมาล่ะประกบเจ็ดกับแปดแล้วเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนั่นแหละกับแปดหนึ่งของปู่ปล่อยนั่นน่ะแม่นติดเบิดทุกตัว
อืม ค่ะ โอ้
โอ้ยเอาเจ็ดสองไว้มันออกสองเจ็ดซะน้อว่าซั่นดอก
<laughs> โอ้แต่ว่าคันฝันจั่งซี้สมมุติเนาะหนูก็ว่าหนูก็ฟังความฝันก็ว่าแม่นฝันดีแฮงคักอยู่เดะปู่มีโชคคักๆล่ะ
อืม ยังคือย่านมันออก
เออ
เอาลอตเตอรี่มันเป็นสองเลขท้ายสองตัวล่างมันบ่ล่ะ
ค่ะ
อามันออกบนนี่ว่าไอ้
ไว้บ่แน่ที่ปู่อาจสิถูกรางวัลอื่นก็ได้ที่บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งหรืออิหยังซี้แต่ว่าเป็นรางวัลแบบโอ้ย
ย่านอยู่
ได้ได้หลายอยู่เดะรางวัลที่สองก็หลายตังค์อยู่เดะจ้ะปู่
เออ อ่าก็สามตัวที่ปูปล่อยมันก็มีแปดห้าเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ไอ้อีหยังกับแปดเจ็ดสองบ่แม่นบ่
ค่ะ มีศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด
เออเออ
แปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดห้าค่ะ
เออ เออนั่นล่ะเลขสามตัวแม่นบ่
ค่ะ
พอปูสิท่องบ่ได้เบิดบ่แม่นหยังดอกอยู่สนามหญ้าอยู่ใต้ห่มซ้ำสายไงก็เรียกอย่างนี้บ่ได้เอาแฟ้มมาเนี่ย
กำลังสิเฮ็ดหยังก่อนจ้ะปู่
กำลังสิแบกเครื่องตัดหญ้าขึ้นบ้าซั่นดอก
<laughs> เซียนสองเลยโทรมาโอ้ยอย่าฟ้าวปู่วางลงก่อนติ บ่ได้เด้ถ้าบ่ถ้าได้ยินอิหยังดีๆจั่งซี้บ่นำเสนอสู่
อ่า
เอฟ ซี ฟังนี่โอ้ยบ่ได้เลยจ้ะปู่
เอางวดที่ผ่านมานะปู่ฝันนะคันขึ้นก้อนเลขออกเนี่ยฝันมันขึ้นยามมื้อเช้าเป็นมือประกาศผลเนี่ยงวดที่ก่อนที่ผ่านมาที่เลขมันหลุดนั่นจากที่มันเดินดีมาตลอดมันบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ โอ้ยปู่ก็ฝันมาปู่ไปซ่อมน้ำประปาเนาะ
ค่ะ
ท่อ พี วี ซี เนาะท่อนิ้วท่อนิ้วท่อยิงนิ้วสองเนาะ บัดเปิดน้ำมาแล้วท่อมันแตกน้ำมันพุ่งเต็ม โตปูเปียกเบิดมาปู่ก็ตื่นขึ้นมาปู่ก็ ใจบ่ดีอยู่เด้งวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกหั่น
โอ้
บัดเลขประกาศออกแล้วโอ้คันฝันจังซี่มันบ่แม่นแนวตัวนี้เลขหลุด
ค่ะค่ะ
แต่ว่าคันฝันได้แนวเหลี่ยมๆยุบๆยับๆจังซี่นี่แม่นโลดเด้
อืม
บ่ได้คิดว่าสิได้มาออกคลิปเจ้านี้นี่เซียนช่องหัก อ่าให้คำ ปรึกษาก็เลยคิดว่าน่าจะดีหาเทียมีผู้ เปิดฟังท่านว่าซั่นดอก
ค่ะ เป็นการย้ำนำแน่เพราะว่าบางเทื่อน่ะบางคนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งคลิป ต่องวดเฮาจั่งซี้น่ะปู่หาคลิปบ่เจอจั่งซี้จ้าแล้วบัดนี้หนูมาฟังว่าโอ้ปู่ฝันดีพร้อมก็เลยว่าเอามาทวนให้
ก็เนี่ย
เอฟ ซี ฟังให้เบิ่งตัวเลขนำแล้วก็ฟังความฝันปู่ไปนำนะประกอบการตัดสินใจหามีโชคมีหมานไปนำกันเนาะปู่เนาะ
อืมอืม ผู้ใดก็ต่างก็ส่งข้อความมาหาปู่ในไลน์ปู่เนาะ
ค่ะ
ปู่มันอั้นมันอั้นปู่ว่าจักสิว่าจังได๋อยากปวดหายก็กินบ่เบิดดอก
<laughs>
อืมมันเป็นเรื่องระหว่าง
กะ
ไอ้เลขอันนี่มันมัน คำว่าบ่อันมันบ่มีดอกสิบสี่
ค่ะ
ก็ก็สิว่าจั่งใดฝ่ายผู้ขายก็พยายาม ก่อกำไรให้สูงสุดรายจ่ายให้น้อยลงมันบ่
ค่ะ
ฝ่ายคนซื้อก็จ่าย รายจ่ายให้น้อยรายรายรับให้มันหลายแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
ว่าง่ายๆกินหลายจ่ายน้อยกับจ่ายน้อยกินหลายนั่นล่ะเอา
ค่ะ
สิว่าความใดว่าความใดกูก็ได้ก็ได้แต่บอกว่าเครื่องก็ลุยอย่าปฏิเสธเงินน้อย
อืม ค่ะค่ะ
ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละก็ถ้ารับผลประกาศแล้วก็น้อมรับไปตามความเป็นจริงมีเท่านี้ชีวิตบ่มีหยังหลายดอก
จ้าปู่
อืมเฮ็ดจังใดเฮานี่ล่ะ
<laughs>
เอาบัดนี้ผู้ก็สิขออนุญาต อ่าแอดมินแล้วก็ เอฟ ซี ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้ว สิตัดหญ้าบ่ทันบุญเขาประดับดินมื้ออื่นเช้าแหม
อ๋ออ๋อค่ะค่ะปู่เอาไอขอ ขอให้ปู่ให้พรเลยจักหน่อยได้จ้ามื้อนี้มื้อ ต้องการพรอย่างรุนแรงเลยมื้อนี้
อ่า เอา บุญท่าวาสนาเก่าที่เคยเฮ็ดเคยร่วมไว้แต่แต่อดีตศาสตร์ก็ดีอ่าคำว่าบ่มีบ่ดีบ่ได้บ่สบายอย่าได้บังเกิดขึ้นแก่สุผู้สุคนเด้อ อ่าเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะปู่